ก็ขอเจริญพร คุณญาติคุณโยมอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทญาติธรรม สาธุชนทุกคนทุกท่านนะ บรรยากาศ ตอนเช้านะ ก็สดชื่นดีนะ วันนี้อาตมาภาพจะพูดถึง คำนะ ที่ว่าฟังตอนไหนก็คือเย็นนะ เป็นคำที่ว่าเย็นมากนะ ฟังแล้วนะไม่ว่าจะฟังตอนเช้านะตอนสายบ่ายเย็นนะหรือว่าตอนแดดร้อนๆนะ แดดร้อนๆฟังแล้วก็เย็นนะ แล้วก็ ถึงเวลาฟังตอนเย็นก็คือว่าเป็นเย็นเย็นอย่างเงี้ยอ่า เพราะว่า อ่า ลูกๆหลานๆนะ บุคคลที่ว่า อ่อนวัยนะ <coughs> ยังอ่อนวัยอยู่ ก็ มักพูดนะกับผู้ที่ว่า อ่าสูงอายุนะ เป็นคำอวยพรอย่างนี้นะ อืมคำว่าอยู่นะ เป็นร่มโพเป็นร่มไทรนะให้กับลูกกับหลานนานๆนะ คำนี้แบบเย็นมากนะ เป็นคำที่เย็นฟังตอนไหนก็เย็นมากนะอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรนะ อืมไม่มีอะไรที่ว่าจะเย็นเท่าร่มโพร่มไทรหรอกนะอืม แต่ทีนี้ว่า ก็ต้องอยู่ให้เป็นนะอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรนะ ถ้าเราอยู่ไม่เป็นแล้วนะ อ่าร่มโพร่มไทรนั้นก็อาจจะเป็นอ่าร่มมะขิดร่มมะตูมนะ อ่าเป็นร่มตาลนะร่ม มะพร้าว หรือไม่ก็ เป็นร่มทุเรียนอะไรประมาณนี้แหละ อ่าถ้าอยู่ไม่เป็นนะอืม แล้วก็ คุณญาติคุณโยมอ่าผู้สูงอายุนะผู้ที่ว่าสูงวัยนะ อันนี้ก็ อ่า อยู่เป็นร่มโพร่มไทรนะก็ไม่ใช่ว่าไปอยู่เป็นร่ม มะขิดร่มมะตูมอ่าร่มตาลร่มมะพร้าวหรือว่าร่มทุเรียนอย่างที่ว่านะ อืม นั่นก็คือว่าหล่นตลอดเวลานะหล่นแต่เช้านะหล่นอ่าตอนไหนก็หล่นนะเพราะว่ามะขิดเนี่ยมันสุกแล้วมันก็หล่นนะ มะตูมมันสุกแล้วมันก็หล่นตาลนี่ก็หล่นนะหล่นไม่เป็นเวลาหรอกนะ นะเพราะฉะนั้นลูกหลาน อยู่แล้วก็ คือว่าต้องดีนะ ถ้าเราอยู่แล้วไม่ดี มันก็จะ กลายเป็น นะต้นมะตูมต้นมะขิดนะ ต้นตาลต้นมะพร้าวต้นทุเรียนไปนะ อยู่ก็จะอยู่ลำบากนะต้องไปหาซื้อหมวกกันน็อกมาใส่อืม เพราะว่าหล่นเช้าหล่นเย็นนะเดี๋ยวก็หล่นเดี๋ยวก็หล่นเพราะว่าไม่ได้สนใจนะ อ่า ไปเล่นเกมบ้างขี้เกียจบ้างไม่ทำอะไรเลยนะ อันนี้ ก็เลยหล่นบ่อยนะ ต้นโพต้นไทร อ่าที่ว่าเย็นนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเป็น อ่าต้นมะฟิดมะตูมไปเดี๋ยวมันก็หล่นเดี๋ยวมันก็หล่นนะเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ให้เป็นแล้วก็คุณญาติคุณโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทที่มีลูกมีหลานนะ อ่าเวลาที่ว่าว่ากล่าวว่าเตือนก็ อ่าให้สมกับคำที่ว่าลูกหลานนะอวยพรให้นะเป็นร่มโพร่มไทรนะ หนักนิดเบาหน่อยไม่ใช่ว่าไปเป็น ร่มมะฟิดร่ม มะตูมนะ ร่มตาลร่มมะพร้าวนะทุเรียนอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็เรียกว่าอาอยู่ยากอืม เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ จะอยู่คือว่าอยู่ให้เป็นนะมันก็จะเย็นเองนะถ้าอยู่ไม่เป็นมันก็ไม่เย็นนะ นะ ว่านั่งอยู่ใต้ ต้นไทรต้นโพนะแต่ที่ไหนได้กลายเป็นต้นมะฟิดนะก็ว่า เป็นคนเกเรนะ อ่าเป็นคนที่ว่าเกเรนะไม่เอาไหนบางคนก็ไม่เอาไหนอืม เป็นคนที่ว่า อ่าไม่เอางานเอาการไม่เอาฐานไม่เอาอะไรเลยนะเล่นแต่เกมนะ บางคนก็อ่าอายุยังไม่มากหรอกนะกินเหล้ากินเบียร์นะ เที่ยวอ่าเล่น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะวุ่นวายมากก็คือถ้าไปยุ่งกับสิ่งที่ว่ามันเป็นสิ่งเสพติดนะ อย่างนี้ อยู่ลำบาก เกิดเป็นมนุษย์เราก็ ตายอยู่ที่ต่ำนี่แหละดีนะ อ่า อย่าไปตายที่สูง ตายที่สูงก็คือว่า ไปเมาไปหลอนนะไปขึ้นตึกบ้างไปขึ้นต้นไม้บ้างขึ้นเสาไฟบ้างตรงไหนสูงสูงนี่มันชอบนะ นะชอบขึ้นชอบปีนนะคนพวกนี้คือขาดสติไปแล้วเขาก็บอกไว้ว่ามันเป็นอ่า ของไม่ดีนะ เป็นของไม่ดีแล้วดูแล้วว่ามันเป็นผลเสียตำรวจถึงจับถ้าของดีเขาไม่จับหรอก นะ แต่ทีนี้ก็ลองมาดูว่า มันไม่ดีจริงหรือ ก็ที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายครั้ง หลายคราว เนี่ยที่เห็น อันนั้นคือ เห็นว่ามันไม่ดีอยู่แล้วนะ ก็พฤติกรรมที่ออกมาอย่างนั้นนะ จับตัวประกันบ้าง อ่าไปตีเขาไปเมา อ่า คือว่าหลอนนะ มันเป็นยาหลอน แล้วส่วนผสมของมันนะไม่ต้อง บรรยายหรอกนะ อันนี้ศึกษาเอา นะว่ามันผสมอะไรไปบ้างนะ อันนี้แล้วก็ คนบอกว่ามันเป็นยาขยันนะอันนี้ไม่ไม่ไม่จริงนะเพราะว่าเคยเจอนะ เขาเรียกว่า มันเป็นยาบ้านั่นแหละ ชื่อชื่อนี้ใครเขาไปตั้งเอาไว้เนี่ยมันถูกเนี่ยมันบ้าจริง ถึงเวลาเขาหลับเขานอนมันก็ไปทำงานโป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้งทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ นะ หลังจากเสร็จแล้วพอหมดฤทธิ์ มันก็มานอนนะ คนอื่นเขาก็ตื่นมาทำงานตามปกตินะกลางวันเขาก็ทำงานกลางคืนเขาก็พักผ่อนเขาไม่ได้บ้ามันอย่างอ่าคนที่แบบไปไปไปเป็นแบบนี้หรอกนะ มันไป หลังจากนั้นแล้วมันก็มานอนนะแล้วมันก็นอน ไม่ไปไหนเลยนะ ข้าวก็ไม่มากินนะ นอน เจ็ดวันมันก็อยู่ได้ อ่า ไม่รู้มันอยู่ได้ได้แบบไหนไม่รู้นะ จะบอกว่ามันขยันแบบไหน นะ พอมันรับตังค์เสร็จแล้วมันก็ไปมันก็ไปทำงานอยู่วันเดียว เนี่ย แล้วก็ไม่ดีถ้ามันถ้ามันเป็นของดีนะมันไม่ตายหรอก โดนรถชนตายบ้าง กระโดดตึกตายบ้าง ไอ้ตัวเองตายไม่เท่าไรไปทำให้คนอื่นตายอีกตายโดยที่ไม่รู้เรื่อง อย่างนี้นะอันนี้ก็คือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นร่มโพร่มไทรนะมันก็อยู่ยากอืม เพราะว่าทำตัวเองอืมมันก็เลยกลายเป็นร่มมะตูมร่มมะขิดไปมันพร้อมที่จะหล่นอยู่ตลอดเวลานะ อืมอยู่ก็ต้องอยู่ ไม่มีความสุขนะต้องไปหาหมวกกันนวงกันน็อกมาใส่งั้นมันก็หล่นใส่หัว อืม นี่ แล้วก็ คนเฒ่าคนแก่ผู้ที่ว่าสูงอายุนะ อันนี้ก็ สำหรับเด็กที่ว่ากำลังจะเจริญเติบโตนะขึ้นไป <coughs> อ่าอันนี้ก็ อบรมบ่มนิสัยนะอ่าเสี่ยมสอนนะ ให้ความรู้อ่า เป็นวิทยาคมนะ ให้เวลาโตขึ้นไปแล้วก็จะได้ไม่เสียนะไม่เสียคน อืมเป็นคนที่ว่าเอางานเอาการนะรักพ่อรักแม่รักครอบครัวรักปู่ย่าตายายนะเนี่ยมันต้องไปอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ควรที่ว่าจะไปเอาแต่ใจเราหรอก อย่างนี้ปล่อยปล่อยบ้างเพราะว่า ทุกวันนี้นะ เด็กทุกวันนี้ฉลาด แล้วก็อยู่ในสังคมที่ว่ากำลังพัฒนานะ เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ว่ากำลัง ก้าวหน้าขึ้นไปเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ก็อยากเรียนรู้นะเขาเป็นคนที่อยากเรียนรู้อยากศึกษานะทำอะไรก็ อย่าไปขัด นะ ปล่อยเขา ถ้าว่าไม่ใช่ไปไปติดยาสิ่งเสพติดอย่างนี้นะอันนี้ก็ควรห้าม นะควรอบรมควรสั่งสอนถ้าเกิดว่าเอาไม่อยู่แล้วก็ อ่า ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะเขาจัดการนะเขาไม่เอาไปฆ่านะ ไม่ต้องกลัวติดคุกก็มีข้าวมีข้าวกินให้เขาอบรมอมนิสัยนะ อ่าเอาไปฝึกใหม่ อ่าเอาไปล้าง อ่าสิ่งที่ว่ามันไม่ดีออกอืม เริ่มต้นใหม่นะอันนี้คือว่าพลาดพลั้งไปแล้วก็ยังเริ่มต้นใหม่ได้นะเพราะฉะนั้นให้โอกาสเขา เพราะว่าสมัยเรานะปู่ย่าตายายเนี่ย อ่า เราอยู่มานะเวลาที่หุงฟืนแล้วก็ไอ้หุงข้าวแล้วก็ไม่ได้มี หม้อข้าวไปหุงอย่างนี้หรอกไปเอาถ่านมา ถ่านบ้างฟืนบ้างนะ ใช้ทุกวันนี้ก็มีวิวัฒนาการมีแก๊สมีหม้อไฟฟ้ากระทะไฟฟ้าใช้นะสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากคนรุ่นใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นจากคนรุ่นเก่านะ เมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนก็ไปไหนมาไหนก็เดินไปมาเดินไปบ้างนั่งเกวียนไปบ้าง ไป ทางไกลก็นั่งไปไปไกลๆอย่างนั้นอ่ะ อืม นาน นานมากนะกว่าจะถึงว่ากันด้วย อาทิตย์ว่ากันด้วยวันว่ากันด้วยเดือนนะเดี๋ยวนี้สบายนะมีรถ รถวิ่ง อ่า เปิดแอร์เย็นสบายนะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ไปไหนก็แป๊บเดียวนะไปเร็วมาเร็วนะ นี่ ทุกวันนี้สะดวกสบายทำแล้วก็สะดวกสบาย นอนก็ไม่ร้อนนะพัดลมก็เย็นนะเปิดพัดลมบ้างบ้างก็สถานะดีหน่อยก็มีองค์มีแอร์ใช้เกิดขึ้นจากวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ไม่ใช่เกิดขึ้นจากคนรุ่นเก่านะรถลาอะไรพวกนี้อืมมันก็จะค่อยๆพัฒนามานะจากเกวียนมาก็มาเป็นอ่ารถเข็นรถลากรถอีแตน รถพ่วงรถอะไรสารพัดขึ้นมาแล้วก็มาสู่ ความเจริญยิ่งขึ้นไปก็ด้วยความคิดของคนรุ่นใหม่ของเด็กรุ่นใหม่ให้โอกาสรักแบบไหนปล่อยไปแบบนั้นอย่าไปขัดขวางให้เขาทำ ตามที่ใจชอบ เมื่อเขาทำตามที่ใจชอบเราเป็นคนสนับสนุนเขาจึงรักนะเขาจึงรักความเจริญจึงเกิดขึ้นนะอ่าอย่างนี้มีอยู่เยอะนะแล้วก็เห็นมาเยอะนะ เดี๋ยวเขาชอบในเรื่องของการสร้าง การช่างก็ปล่อยเข้าไปช่างยนต์ก็ไปช่างยนต์นะจะเป็นผู้พิพากษาเป็นแล้วก็ปล่อยเข้าไปเนี่ยคือปล่อยปล่อยไปตามใจเขาเขาทำอ่า ตามความคิดแล้วก็ สิ่งที่ว่าเขาคิดว่าทำได้ มั่นใจแต่เมื่อใดที่ว่าเขาขาดความมั่นใจมีความท้อแท้มีความลังเลอะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้กำลังใจ ไม่ใช่ว่าไปกีดกันไปหวงห้ามไปดูถูก อย่างนี้ อันนี้คือว่าเป็นการบั่นทอนกำลังใจและทำให้เด็กนั้น ตกเข้ามาอยู่ในสภาพของอ่าผู้ที่ว่าถูกกักขัง หน่วงเหนี่ยว อ่าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะ แล้วก็จะกลายเป็นคนที่ว่าซึมเศร้าอ่าเศร้าหมองเป็นคนซึมเศร้าเศร้าหมองแล้วก็ต่อมาก็หันไปพึ่งพานะ สิ่งที่ว่า มันเป็น สิ่งเสพติดสิ่งที่ไม่ดีอันนี้ก็เข้ามา มันก็ ร่วมโพ ร่วมไทรมันก็จะเย็นนะเพียงชื่อเท่านั้นนะอืมที่จริงแล้วมันมันจะไม่เย็นนะมันจะไม่เย็นมันจะมีแต่ความวุ่นวี่วุ่นวายอืม เพราะฉะนั้น ร่วมโพต้องทำหน้าที่ เป็นร่มโพร่มไทรที่ดีจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเป็นลูกเป็นหลานก็ต้องทำหน้าที่ ลูกหน้าที่หลาน อ่า ให้ดีที่สุดนะ อย่าไปสร้าง ปัญหานะอย่าไปสร้างปัญหาเพราะว่า ทุกวันนี้ก็มีนะ ลูกที่ว่า ชอบสร้างปัญหาหาแต่เรื่องเสียเงินเสียทองนะ อืมอย่างนี้มี ก็มีอยู่อ่าเยอะนะ เพราะฉะนั้น อ่าในการที่ว่า อ่าศึกษาแล้วก็จะดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ย <coughs> มันต้อง มีความรู้นะมีความรู้มีความฉลาดการฉลาดความฉลาดนี้ได้มาจากไหนเราได้มาจากการศึกษาเมื่อเรามีหน้าที่ศึกษาหาความรู้เราก็ไป ไม่ใช่ขยันสร้างปัญหาหาแต่เรื่องเสียเงินเสียทองนะ อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้อะไรเสียของเงินก็เก่งนะ พอถึงเวลาก็ไปไปแว้นบ้างไปล่อนนะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าเข้าออกออก น้ำมันหมดก็ขอนะ เล่นเกมนะเล่นโทรศัพท์นะตังหมดก็ขอไม่ทำอะไรเลยนะอย่างนี้ ก็มีอยู่เราควรแบ่งเวลานะเวลาไหนที่ว่าควรจะรู้อะไรนะ ควรจะรู้หรือว่าเป็นความบันเทิงนะก็แบ่งเวลาไม่ใช่ว่ามันจะบันเทิงตลอดชีวิตอ่าบันเทิงตลอดเพราะความบันเทิงนั้นไม่ได้นำชีวิตให้เรา อยู่รอดปลอดภัยหรอกไม่ได้อยู่ตลอด เพราะบันเทิงอย่างเดียวแต่ความคิดไม่มี ความคิดที่จะสร้างสรรค์นู่นสร้างสรรค์นี่อย่างคนอื่นเขาไม่มีเลยไม่เป็นจินตามยปัญญาก็ไม่เกิดขึ้นมีแต่เสียแต่เงินอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ขอพ่อขอแม่ขอผู้ปกครอง ถ้าอยากจะให้ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะถ้าอยู่กับเรานานๆแล้วก็ควรทำสิ่งที่ดีๆเพราะว่าต้นโพต้นไทรนี่มันก็จะได้เย็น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 อยู่อย่างนั้นน่ะไปเรื่อยๆไปนานๆน่ะ แต่ทีนี้ว่าเราไปอยู่อยู่ข้างล่างนะเราไปร้อนนะทำอะไรก็ไม่ดีนะไปสุมไฟใต้ต้นบ้างไปอะไรบางต้นไม้ไหนจะมาทนต้นไม้ไหนมันจะมาร่มเย็นนะไม่มี นะ ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้ ส่วนมากก็ขาดจากความที่ว่าไม่เข้าใจนะ ผู้ปกครองก็ไม่เข้าใจลูกลูกก็ไม่เข้าใจผู้ปกครองเป็นลูกก็ต้องเข้าใจผู้ปกครองนะไม่ใช่ว่าจะผู้ปกครองเข้าใจลูกอย่างเดียวนะบางทีพ่อแม่ก็มีสถานะที่ว่ายากไร้ยากจนเป็นคนที่ว่าหาเช้ากินค่ำนะ หาเงินมาก็หามาเพื่อลูกแต่ว่ายังไม่ทันที่ว่าจะสร้างอะไรให้เพื่อลูกเลยลูกก็ไถไปเรื่อยๆกินเหล้าเมายาขออ่าเช้ากักเย็นโกงอืมแล้วก็หนักไปกว่านั้นไปเป็นสิ่งเสพติดที่เป็นยาบงยาบ้าอะไรพวกนี้มันก็หนักไปอีกนะไหนจะเป็นเรื่องเกมอีกนะอืม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะเพื่อนฝูงก็เหมือนกันนะ แล้วก็เรื่องของครอบครัวนะบางทีเรื่องของครอบครัวนี้ก็คือว่ายังอายุไม่มากนะ ยังไม่มาก ชีวิตนี้ยังทำอะไรได้อีกมากมายนะ เพราะอายุยังไม่มากเลยยังไม่ต้องรีบไป อ่า มีครอบครัวพอมีครอบครัวแล้วก็ลำบากความรู้ก็ยังไม่ถึงเรียนก็เรียนไม่จบไปมีผัวก่อนไปมีเมียก่อนอย่างนี้เรียนก็ไม่จบไอ้พ่อแม่หวังพึ่งพาอาศัย ลูกจะได้ เมื่อได้รับ วุฒิการศึกษาปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาเอกอะไรก็ว่าไปก็ยังไม่ถึงเลยยังไม่ได้อันนี้พ่อแม่ผิดหวังมากนะไม่ว่าใครต่อใครหรอกพ่อแม่ก็ผิดหวังถ้าลูกเป็นอย่างนี้นะ อืมคือว่าพร้อมพร้อมที่จะส่งมีเท่าไรก็คือว่าส่งส่งลูกเรียนก็หวังพึ่งพาอาศัยนะ พ่อแม่เป็นร่มโพร่มไทร ก็จะได้อาศัย น้ำอาศัยปุ๋ยจากลูกนะในภายหลัง นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีแล้วมันจะเราจะเอาน้ำที่ไหนมาหล่อเลี้ยงต้นโพนะ จะเอาน้ำเนี่ยมาลดต้นโพจะเอา น้ำที่ไหนไปซื้ออ่าปุ๋ยอืม นี่มันเป็นอย่างนี้นะอ่าเพราะฉะนั้น อ่า มันอยู่ที่ว่าตัวเราอยู่ที่การปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงถ้าเราอยากเป็นคนดีแล้วก็ทำดีเพราะเพราะเราทำดีปั๊บมันก็ได้ดีเนี่ยภายในอนาคต ตั้งใจเรียนเรียนอย่างเงี้ยเรียนไปพอจบแล้วเราก็มีงานมีการทำอ่าอาจจะมากมายหลายหลากหลายหน้าที่แล้วก็ไปตามความรู้ไปตามดวงอ่าเป็นคนที่มีความคิดดีอ่ามีจิน ตามยปัญญาเป็นคนสร้างนู่นสร้างนี่เป็นคนคิดคดอ่าเป็นคนนักเขียนนักประดิษฐ์อะไรแบบนี้ก็ไปสู่ความที่ว่าสำเร็จในภายภาคหน้าอืมแต่ว่าถ้าไปอยู่กับเหล้ากับขวดอย่างนี้ก็ลงขวดลงเหล้าเอาเท่าไรก็ไม่พอนะอันนี้ก็หมดเสียหาย ปู่ย่าตายายพ่อแม่ผู้ปกครอง อ่าที่ว่าเลี้ยงดูเราที่ดูแลเรามาก็เสียอกเสียใจ ไม่แล้วก็ไม่มีอะไรชดใช้ได้อ่าในเรื่องเหล่านี้นะ อืมนี่เพราะฉะนั้น คุณตาคุณยายปู่ย่าตายายพ่อแม่ผู้ปกครองนะอยู่ก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรจริงๆอย่าไปเป็นร่มมะตูมอย่าไปเป็นร่มมะฟิด อย่าไปเป็นร่มตาลอย่าไปเป็นร่มมะพร้าวอย่าไปเป็นร่มทุเรียนอ่ามีเหตุมีผลนะอ่า อันนั้นก็คือว่าหล่นตลอดเวลานะหล่นจะว่าเด็กทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกทำไม่นู่นก็หล่นทำไม่นี่ก็หล่นทำไม่นู่นก็ผิดทำไม่นี่ก็ผิดอ่าอย่างนี้ตลอดเวลาคือว่าไม่ให้โอกาสนะเบียดกั้นโอกาสขวางกั้นโอกาสของเขานะอ่าอันนี้ปล่อยเขาไปเลยนะเขาอยากจะทำแบบไหนปล่อยเขาตามใจชอบเขาชอบเป็นนักมวยก็ก็ให้เขาไปเป็นนักมวยชอบเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอลทางออกมีเยอะแยะทางออกที่ว่าไม่ต้องไปสู่ความอ่าเป็นโรคซึมเศร้าอ่าจากหลังจากที่ว่าโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวโดนบังคับอันนี้มันเป็นการสะสมนะมันเป็นการสะสมที่อยู่ภายในอ่าจิตนี่แหละ ไอ้โรคซึมเศร้านี่ก็เกิดจากจิตนะ มันเป็นโรคที่ว่ารักษาได้ยากรักษาหายแล้วเดี๋ยวก็มา มามาเป็นอีกเพราะว่ามันเป็นโรคที่ว่าเกิดขึ้นจากภายในมันโดนกระทบนะโดนกระทั้งโดนโดนสะเทือนอย่างนี้มันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นสารพัดแหละนะเพราะฉะนั้นก็ต้องถูกวิธีนะถูกทางจริงๆแล้วเป็นลูกก็ทำหน้าที่ลูกอ่าให้สมบูรณ์แบบนะ ไม่ใช่ว่าจะมาขอแต่ตังสร้างแต่ปัญหาอย่างนี้นะในส่วนมากแบบนี้มันเจอมาเยอะนะเพราะฉะนั้นต้องคิดดูสักนิดหนึ่งพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราไปอ่าจนว่าเราตายหรอกแก่เฒ่าหรอกพ่อแม่ก็ต้องตายก่อนนะปู่ย่าตายายตายก่อนคนที่เคยเสี่ยมเคยสอนเราเคยสั่งเคยสอนเราเนี่ยเคยอยู่กับเราตอนที่ว่าสอนเราฟังซะบ้างหลังจากที่ว่าตายไปแล้วนะท่านไม่ลุกมาสอน ไม่ลุกมาบอกอ่า อ่าว่าจะต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ไม่มีบอก เมื่อไม่มีใครมาบอกแล้วนะมันก็ขาดอ่า คนที่ จะมาคอย อุดหนุนพยุงค้ำจุนนะหรือว่าจะให้ทัศนคติกับเราอีกนี้ก็ไม่มีเท่ากับว่ามันขาดหายไปทีนี้สิ่งที่เราจะได้เราก็จะไปได้จากคนอื่นนะ ได้จากคนอื่นการแนะนำอะไรนี้มันก็มีดีบ้างมีไม่ดีบ้างแต่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่ไม่มีที่ว่าจะ ให้เป็นไปไม่ดีไม่มีหรอก คือให้ดีหมดดีทุกข้อนะ อยาก จากบุคคลอื่นก็อาจจะมีผิดนะผิดไปเป็น บางข้อหรือว่าหลายๆข้ออย่างนี้นะอ่าอันนี้มีอ่า ผิดพลาดบางทีมันก็ไม่ได้ทดลองมาไม่ได้อะไรมาแต่ว่าปู่ย่าตายายเนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนเราผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเป็นเวลานานนานนะบางคนก็อายุแปดสิบปีนะแปดสิบปีนะก็ อ่าแปดสิบฝนแปดสิบแดดแปดสิบหนาวผ่านอะไรมาเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นเราเกิดทีหลังเนี่ยเรายังไม่ได้ถึงครึ่งเลยเพราะฉะนั้นก็ ในเรื่องความรู้นะคนสมัยนั้นไม่รู้นะแต่ในเรื่องความ อดทนนะที่เขาผ่านมาก่อนเนี่ยเขาผ่านมา เยอะกว่าเรานะประสบการณ์เขามีมามากกว่าเพราะฉะนั้นก็เราต้องเอาเหตุผลตรงนั้นแหละมาฟังที่เขาอยู่มาเนี่ยเขาอยู่รอดปลอดภัยอยู่แบบมีความสุขเห็นคนทุกข์เห็นคนสบายเนี่ยเขาเห็นมาก่อนเราเพิ่งเกิดมาเราไม่เห็นหรอกเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นเราเพิ่งอย่าอยากไปเป็นนู่นเป็นนี่นะแต่การที่ว่าเราอยากไปเป็นนู่นเป็นนี่โดยที่ว่าเพ้อเจ้ออันนี้กว่าปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องก็อาจจะเจอมาแล้วเจอมาเยอะเจอคนล้มเหลวมาเยอะเจอคนล้มมาเยอะเจอคนที่ว่า อ่ารวยก็เจอเจอคนจนก็เจอ นะเจอคนที่ว่า ทำบาปทำกรรมนะเวรกรรมตามทันทำแบบไหนทำชั่วทำดีพ่อแม่รู้มาก่อนอ่า เพราะฉะนั้นก็ถึงเปรียบไว้นะอันนี้คือว่าเปรียบนะ บางคนนี่ก็บอกว่า เป็นเป็นนี่ไม่ใช่ เปรียบเหมือนดัง นะต้องใช้คำว่าเปรียบเหมือนดังพระอรหันต์ หรือพระในบ้าน อ่า แต่อย่าไปบอกว่าเป็นนะ อย่าไปบอกว่าคืออย่าไปบอกว่าเป็นนะ เปรียบเหมือนเปรียบเสมือน นะพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านนะ ดูแลนะคอยดูแลเราอืม อย่างนี้นะเพราะฉะนั้น บุญคุณนี้มีนะเราเคยอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรร่มที่ว่าเย็นมานะเราก็ต้องดูแลรักษาร่มโพร่มไทรนะ รดน้ำใส่ปุ๋ยนะถ้าเราเป็นคนขยันเราก็มีน้ำไปรดนะมีปุ๋ยไปใส่แต่ถ้าเราขี้เกียจเราไม่มีต้นโพ ต้นไทรนะก็รอรอน้ำ รอน้ำรอฝนรอ ปุ๋ยจากเรานะเพราะว่าเราก็ไม่มีเงินไปซื้อปุ๋ยซื้อน้ำหรอกเพราะเราไปซื้อเหล้ากินหมดไปเสพสิ่งเสพติดหมดไปเล่นเกมหมดไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ คนที่ว่าจะมีความเฉลียวฉลาดมันก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่ว่าเป็นเด็กนะ ตอนที่เป็นเด็ก ดูว่าถนัดทางไหนเขาถนัดทางไหนถนัดทางไหนก็สนับสนุนอ่าไปในสิ่งที่ว่าเขาชอบนะคิดว่าเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเขานะอ่าปล่อยเขาไปแล้วก็เรื่องความรักความใคร่เราก็อย่าไปขัดขวางเขาเขาชอบใจพอใจปล่อยเขาไปเพราะอันนี้เขารู้ตัวเองลำบากเดือดร้อนมาถึงขั้น เลิกลาอะไรก็แล้วแต่ประสบการณ์ชีวิตอันนี้อ่าต้องพบต้องเจอนะกับ ความเป็นมนุษย์นะทุกคนนะไม่ว่าจะอยู่ในอ่าคาบของเศรษฐีมีจนนะสวยขี้เหร่ยังไงก็แล้วแต่มันเจอเจออยู่หมดแบบนี้นะอ่าเพราะฉะนั้น การที่ไปขัดขวางคนอ่าทางด้านอ่าความคิดอย่าไปขัดขวางเขาทำให้มันเสียความรู้สึกเมื่อเสียความรู้สึกและความรู้สึกนี้ไม่ได้กลับมาง่ายๆเหมือนกับแก้วที่ว่ามันหล่นลงพื้นไปเมื่อมันแตกแล้วเอามาต่อกันมันก็ยังใช้งานได้นะใช้งานได้อ่าก็ดูแต่ว่ามันแตกมากแตกน้อยถ้ามันแตกมากละเอียดแล้วก็ใช้อะไรไม่ได้นะ อ่าถึงแม้ว่าแตกน้อยเอามาต่อกันนะใช้ได้ไหมใช้ได้นะใส่น้ำได้ทำนู่นทำนี่ได้ได้แต่มันไม่สวยนะไม่สวยไม่งามคือมันมีรอยร้าวอยู่เพราะฉะนั้นมันจึงไม่เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นจะไปทำในสิ่งที่ว่า อ่าให้มันต้อง พินาศด้วยแตกสลายไป ด้วยความคิดที่ว่า คาดไม่ถึงรู้ไม่ถึงนะอย่างนี้ พ่อแม่อ่า ก็ดีนะลูกก็ดีนะ เรา ใช้สตินะใช้สติอ่าเป็นความคิด ที่ว่าสุดยอดที่สุดอืมหน้าที่พ่อแม่ก็ดูลูกนะหน้าที่ลูกก็เลี้ยงพ่อแม่แม่แค่นี้แหละอ่าอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะ ไม่ใช่ว่าเป็นลูกก็โอ้ตอนที่ว่าพ่อแม่มีทรัพย์มีสินมาบ่อยเอาหนุนไปขายเอานี่ไปขายอ่าขายหมดใช้หมดนะเอาไปหมดแล้วทำท่าทำทางนะเปลี่ยนกิริยามารยาท อ่าไปอีกทางหนึ่งนะไม่ดีลืมพ่อลืมแม่หรือไม่ก็ปล่อยพ่อปล่อยแม่ทิ้งนะดูแลพ่อแม่ก็ไม่ดูแลเต็มที่นะ อืมทั้งๆที่ว่าเงินก็เอาไปหนูก็เอาไปเอาของของอะไรไปหมดไม่มีเหลือนะอืม บางคนก็ไม่ได้เอ่อเอาไปคนเดียวนะ เอาไปคนเดียวไปแบ่งกัน มากด้วยเหตุผลนะตอนที่ว่าจะทำลายให้เกิดความเสียหายเหตุผลมีมากมายแต่ตอนที่ว่าทำลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเหตุผลไม่มีแม้แต่นิดหนึ่ง นะแถมมันจะพูดอะไรไม่ได้อีกเป็นอย่างนั้นนะอืม คือว่าอยู่ก็อยู่แบบลำบากลำบากอืมเงินก็หมดอะไรก็หมดหมดแล้วอืม พ่อแม่ก็ลำบาก นะเงินทองก็เอาไปใช้หมดนะใช้จ่ายหมดอย่างนี้ โอ้อย่างนี้แหละไม่รู้แล้วมองตัวเองมันจะมองตัวเองว่าเป็นคนดีคนดีนี่มันก็น้อย อืม จะมองคนเองตัวเองว่าคนดีอะคือว่าคนดูนะมันเห็นที่เห็นอยู่นะมัน ไม่มีใครดูหรอกมันมีน้อย อืมคือทำยังไงเขาก็เห็นอย่างนั้นนะเห็นหมด นะอันนี้เขาคือว่า เพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่ควรตระหนักคือ สำนึกนะ อะไรถูกอะไรผิดนะไอ้นี่อย่างที่กล่าวไปนี้นะบางคนที่ว่ามันไม่ผิด อ่าไม่บอกว่าตัวเองผิดหรอกโทษคนนู่นโทษคนนี่โทษคนรอบข้างคนโอ้น่าปวดหัวทั้งทั้งที่ความจริงน่ะ มันรู้อยู่แก่ใจแต่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าไอ้พวกนี้พวกคนมาร คนที่ว่า จะไปสู่ความที่ว่าไม่มีความเจริญนะ คนที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนนู่นนี่นั่นเบียดเบียนพ่อแม่ อ่า เลี้ยงก็เลี้ยงไปอย่างนั้นเลี้ยงรอวันตายบ้างนะอ่าไม่ได้สนอกสนใจนะ อย่างนี้ จะไปเกี่ยงใครเขาก็ไม่ได้อืม เพราะว่าทำเองนะ ทำเองเขา คนอื่นเขาก็มีความไว้ใจนะเขาก็ให้ทำไป อืมเขาไว้ใจแต่สุดท้ายมันก็ เป็นการผิดพลาดนะผิดพลาดไป ก็ขอให้ อ่าถ้าใครเป็นแบบนี้นะก็ต้องขอให้สำนึกโดยเร็วนะ สู่สภาวะปกติมีความรับผิดชอบอืมมีความดูแล ผู้ที่ว่ามีอุปการีมาเลี้ยงดูเรามาแม่เคยคลอดเรามาเคยป้อนข้าวเรามากว่าจะหัด ลุกหัดนั่งหัดเดินได้กว่าจะต้อแต้ได้นะใช้เวลามานานเท่าไหร่หมดข้าวไปเท่าไหร่กี่ยุ้งกี่ฉางหมดนู่นนี่นั่นนะเออ เวลาที่ว่าพูดไปอาตมาภาพก็เรื่อยๆเปื่อยไปอย่างนี้แหละเป็นคนไหลไปเรื่อยๆนะอ่าคุณญาติคุณโยมทั้งหลายอ่าแต่ก็เอา เพราะว่า อาจจะไม่นิดก็หน่อยนะ หรือว่าไม่น้อยก็นิดนะ อ่าความคิดที่ว่า จะเกิดสติปัญญามีความคิดหรือว่าเป็นทัศนคตินะแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเข้าไปก็อาจจะ ถูกใจใครบ้างนะผิดใจใครบ้างอะไรประมาณนี้ถูกใจว่าดีก็ลองดู ผิดใจ ว่าไม่ดีก็ต้องขออภัยนะดังนี้นะอาตมาภาพก็ขอให้คุณญาติคุณโยมจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักษาดูแลตัวเองอ่า ดูแลลูกหลานนะคนที่เป็นลูกก็ดูแลพ่อแม่ดูแลผู้ ที่สูงวัยนะในช่วงนี้นะอาตมาภาพก็ขอเจริญพร